ช่วง Rama Story ในวันนี้นะคะ แอร์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักเรียนพยาบาลค่ะ ต้องบอกว่าน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ เขาได้เป็นตัวแทนค่ะ ในการที่ไปประกวดในการแข่งขัน World Skills นะคะ ที่ประเทศจีน แต่ก่อนที่จะไปประกวดที่ประเทศจีนเนี่ย พวกเขาจะต้องซ้อมลงสนามกันก่อนนะคะ กับการประกวด Euro Skills ที่ประเทศออสเตรียค่ะ โอ้โห แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะ ของประเทศไทยในการส่งน้องๆนะคะ เข้าไปประกวดในรายการนี้ น้องๆเขามีวิธีการเตรียมตัวยังไง จะต้องฝึกฝนยังไงเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับอาจารย์ผู้ฝึกสอนและนักเรียนพยาบาลกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชญ์ประออนยังเจริญ จากสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี อาจารย์รับหน้าที่เป็น Expert นะคะ หรือเป็นผู้ฝึกสอนหลักนะคะสำหรับนักศึกษาพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการที่จะไปแข่งขันทักษะฝีมือแรงงาน World Skills ในปี สองพันยี่สิบสอง ปีหน้าที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ การแข่งขันเนี่ยจะเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องของทักษะฝีมือแรงงาน ทางกระทรวงแรงงานนะคะ เขาก็จะมีการส่งน้องๆเนาะที่จะอาจจะมีความเชี่ยวชาญในในส่วนอื่น เช่น การจัดดอกไม้ การก่ออิฐ การฉาบปูน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าเข้าร่วมการแข่งขันอันเนี้ยทุกทุกปีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทาง World Skills หรือหน่วยงานที่เขาเป็นคนจัดงานเนี่ยเขาเห็นถึงความสำคัญของทักษะฝีมือแรงงานเนาะ อาชีพบางอาชีพเนี่ยมันต้องใช้ทักษะเฉพาะเนาะ งานมันถึงจะออกมาได้ดีนะคะ เขาก็เลยจัดการแข่งขันขึ้นเนาะ โดยมีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะ มาทำการทดสอบฝีมือกันในแต่ละทักษะเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆมากน้อยแค่ไหน ซึ่งในส่วนของพยาบาลเราอะค่ะจะเป็นการแข่งขันในส่วนของ Health and Social Science นะคะ ก็คือจะเน้นเรื่องของการดูแลผู้ป่วย ค่ะ คือเขาจะมีเหมือนสถานการณ์จำลองเนอะมาให้เนอะว่าอาจจะเป็นในโรงพยาบาล ใน nursing home หรือในสถานพักฟื้นนะคะ ก็จะมีลักษณะของคนไข้ที่มีปัญหาทางสุขภาพแตกต่างกัน หน้าที่ก็คือพยาบาลเราเนี่ยต้องทำการพูดคุยสื่อสารเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อประเมินปัญหาว่าคนไข้คนนี้ มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็คนนี้เขาต้องการการดูแลยังไง ยกตัวอย่างเช่นอย่างบางคนหลังผ่าตัดมา มาพักฟื้น เขามีแผลแล้วมีปัญหาเรื่องแผลติดเชื้อ นักศึกษาต้องแสดงทักษะให้ได้ว่าการให้การพยาบาลเพื่อป้องกันการติดเชื้อด้วยการทำแผลเนี่ยที่ถูกเทคนิคที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไร รวมถึงสอนคนไข้ด้วยว่าเขาจะดูแลตนเองยังไงล่ะ ไม่ให้แผลติดเชื้อหรืออาหารที่ต้องรับประทานที่สำคัญแล้วก็จำเป็นที่จะช่วยให้แผลคือฟื้นหายเร็วเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะมีหลายโมดูลด้วยกันหลายสถานที่ด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็จะต้อง โชว์ทั้งความรู้ โชว์ทั้ง skill หรือทักษะทางการพยาบาล รวมถึงมีการเขียนแผนการให้การดูแลผู้ป่วย หรือว่ามีพวกเป็นโปสเตอร์ในการให้คำแนะนำคล้ายๆกับเราสอนสุขศึกษากับคนไข้ด้วยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริพร ทรปานีนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ สี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเย่ขหลิงเอี่ยมเจริญนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชยาดาวราสินนะคะ นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็การฝึกซ้อมนะคะ จริงๆเราเริ่มฝึกซ้อมมาตั้งแต่ปีสองเลยอะค่ะ ก็คือตอนนั้นจะฝึกช่วงปิดเทอมคือทุกวันเลยตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะคะ แต่พอเหมือนเริ่มเปิดเทอมใช่ไหมคะ ก็จะฝึกวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ บางวันก็ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็น บางวันก็จะแค่ครึ่งวันค่ะ
สำหรับบรรยากาศในการฝึกซ้อมนะคะ ก็ถ้าสำหรับหนูก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่พอสมควรค่ะ เพราะว่าเราต้องมีการเตรียมตัวอ่านหนังสือเยอะมากค่ะ เพราะว่า scope การพยาบาลเนี่ยค่อนข้างกว้าง ณ ณ ตอนที่เราฝึกอะค่ะ เราจะยังไม่รู้ว่าทางทางสถานที่แข่งขันนะคะ เขาจะเตรียมโจทย์อะไรมาให้เราอะค่ะ เราก็คือจะต้องพยายามที่จะจำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาไปเจอสถานการณ์นั้นให้ดีที่สุดอะค่ะ
ค่อนข้างเหมือนเพื่อนค่ะ เพราะว่าบรรยากาศเราเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโรคที่เราจะไปแข่งอะค่ะ เหมือนกับว่าระบบหายใจมันก็มีหลายโรค โรคโควิดอย่างนี้ โรคอ่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลายๆโรค ซึ่ง ในแต่ละโรคค่ะ ก็จะมีการพยาบาลที่แตกต่างกัน หรืออาจจะคล้ายคลึงกันนะคะ
คือถ้าเริ่มตั้งแต่ตอนปีสองอะค่ะจะเป็นเทคนิคพื้นฐานทางการพยาบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นการตั้งแต่วัด vital sign คนไข้เลยอุณหภูมิคนไข้ความดันโลหิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนต้องฝึกให้เราทำเหมือนเป็นอัตโนมัติอะค่ะไม่ต้องคิดว่าเราจะทำอะไรคือเหมือนทำไปในรูปแบบว่าให้มัน flow ไปเลยอะค่ะแล้วก็เริ่มมาจากทำแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลผู้ป่วยที่มีโรคยังไม่ได้ยากค่ะแต่พอขึ้นปีสามมาปุ๊บเนี้ยค่ะก็เริ่มจะมีโรคที่เราจะต้องมีการดูแลเฉพาะมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทักษะก็อาจจะต้องเพิ่มมากขึ้นค่ะ คือเหมือนมันจะทำให้เราได้เห็นถึงทักษะของต่างประเทศด้วยแล้วก็ทำให้เราอะได้เอาทักษะการดูแลของประเทศไทยอะค่ะไปให้ทั่วโลกเขาได้เห็นแล้วมันจะทำให้เหมือนกับเกิดการพัฒนามากขึ้นน่ะค่ะเพราะว่าเราก็จะได้ทั้งเทคนิคที่ดีๆของเขากลับมาด้วยอะค่ะ
สำหรับการการจัดการแข่งขันนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Euro Skill แล้วก็ World Skills นะคะจุดประสงค์ของการแข่งขันก็คือการพัฒนาศักยภาพของแรงงานเยาวชนนะคะซึ่งสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะคะก็เหมือนว่าเป็นโอกาสที่จะปลุกวงการพยาบาลให้ตื่นตัวขึ้นมาค่ะว่าให้พร้อมสำหรับการดูแลเอ่อ สังคมผู้สูงอายุในอนาคตอะค่ะจริงๆเราจะภาพภาพจำของวงการพยาบาลในประเทศไทยอะค่ะก็คือการทำตามออเดอร์หมอหรือการฉีดยาอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วอะค่ะวงการพยาบาลมันทำมากกว่านั้นค่ะก็คือ พยาบาลเนี่ยจะดูแลประชาชนทุกคนตั้งแต่เกิดจนตายค่ะตั้งแต่สร้างเสริมป้องกันฟื้นฟูอะค่ะ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าวงการพยาบาลตื่นตัวมีพยาบาลพร้อมมีเอ่อเครื่องสนับสนุนเอ่อการพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะประชาชนทุกคนก็จะมีสุขภาพที่ดีค่ะ
ค่ะหนูก็รู้สึกว่าอยากให้เอ่อเรานะคะแบบให้ความสำคัญกับอาชีพพยาบาลมากขึ้นกว่านี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยนะคะเขาเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะยังไงแอร์ก็ขอฝากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะเพราะต้องบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจซึ่งเป็นตัวแทนของคนไทยด้วยค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ Rama Variety แล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ตามวันเวลาที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะวันนี้แอร์ขอลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ